ทักทายสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสเนาะบรรยากาศสดชื่นเลย มองไปข้างหน้าก็เห็นวิวภูเขา เขียวชอุ่มกับบรรยากาศที่สดชื่นนะจ้าก็ขอให้มื้อนี้เป็นวันที่ดี หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเด้อหมู่เฮาก็แวะที่ปั๊มปตทจ้าบ่รู้ว่าปั๊มปตทใดนี่ <laughs> อยู่ระหว่างทางนี่ล่ะพากันหิวข้าวแต่ว่าข้อยสิสั่งก๋วยเตี๋ยวอู้พี่น้องเบิ่งๆเครื่องปรุงเผ็ดลิ้นห้อยว่าซั่นมันทุกเม็ด อันนั้นก็หวานเจี๊ยบ โอ้ น้ำตาลเนาะบ่หวานสิไปไสถ้ามันบ่หวานเพิ่นก็เอิ้นเกลือเท่านั้นแหล้ว <laughs> แม่ค้าบอกว่าพี่อ่าพริกเผ็ดมากนะคะ ชิมก่อนปรุงว่าซั้นอ๋อโอเคซั้นดอกว่า อันนี้ก็มะระของเราอื้อหือรับประกันขมแน่นอน ถ้าบ่ขมก็บ่แม่นมะระหั้นล่ะผักนางยางหญ้าเราก็มีมะระแล้วก็ถั่วงอกโหระพา โอ้โหระพาก็มีแต่ง่างามๆพี่น้องเอ้ยผักก็ได้ นี่เด้จ้าก๋วยเตี๋ยวเราเพิ่นก็ไก่เป็นฉีกๆอะเนาะอื้อจัดโต๊ะได้สวยมาก มีดอกมงดอกไม้ ดอกไม้ก็คู่กับคนงามๆสวยๆนั่นล่ะว่าติ <laughs> สดชื่น <laughs> แจ่มใส อันนี้เราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วจ้ารสชาติโอ้โฮแซ่บเวอร์ <laughs> คุณพี่น้องเอ้ยข้อยนี่มักกินมะระเด้อพี่น้อง กินนี่แบบข้อยบ่ขมเดะข้อยแซ่บ แฮ่งมักขมๆหั้นน่ะเนาะ มันจั่งเข้ากันดีหั้นนะพู้นน่ะ หักง่าโหระพาเข้าเป็นง่าไปเลยป๊าดแมงบงซ้ำบ่ตอดปากเอาเนาะ <laughs> กินบ่เบิ่งหลายติ <laughs> บ่มีดอกเพิ่นล้างเรียบร้อยแล้ว เออ โอ๊ยแซ่บคักแท้เดะพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆลมว่อยๆจั่งซี้ก็ซดแนวร้อนร้อนมันก็สิได้คล่องคอเนาะจ้ะ ซุมหมู่เจ้าว่าบ่พู้นน่ะ เด็ดใส่บ่หยังกินแต่ง่าน่ะพี่น้อง <laughs> มะระก็หลาวเข้าไป อันยับลงเข้าไป โอ๊ยแซ่บแม่เนาะเออ เออ รสชาติดีดีจ้ะพู้นน่ะมะระแบบสุกก็มี โอ๊ยมุมมับแซ่บแท้เดะพ่อใหญ่อ๋อยกินข้าวขาหมู เออ เพิ่นมักแท้ดอกข้าวขาหมูนั่นแนวมันมันข้อยบ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าถ้าบ่มีแนวกินอีหลีก็กินได้อยู่ แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่แบบ มันคล่องคอซดร้อนร้อนโกกโกกมีแรงยาวยาวนั่นนะพู้นโอ๊ยผักข้อยก็เอาของเลามาเต็มจานโมกโกก <laughs> เลาก็สิบ่ว่าดอกเนาะเพิ่นว่าให้หยิบจับเอาได้หั้นนะ เออ โอ๊ย พี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลีขนาดข้อยใส่พริกน้อยน้อยก็เผ็ดแหม เออ ถ้ามันข้อยใส่หลายก็สิได้ลิ้นห้อยความเลาว่านั่นล่ะ <laughs> เปรี้ยวๆเผ็ดๆเว้ยแซ่บแท้เดะล่ะ อืมเนาะพี่น้อง กินแล้วก็สิเดินทางต่อนั่นล่ะจ้า เพราะว่าตอนนี้หมู่เราก็ก็อยู่ก็ใกล้ค่อนสิไปฮอดทางฮอดแล้วล่ะจ้าพี่น้องจ๋าก็เลยแวะกินข้าวแบบใจเย็นๆน่ะนะ เบิ่งพี่น้องเว้ยแต่กินข้าวอิ่มแล้ว เจ้ากินอยู่นี่เด้อข้อยไปนี่คราวเดียวพะนะเบิ่งเลาย่างไปหยังพี่น้อง โอ๊ยหลูใส่ลอตเตอรี่หลูบใส่คือหยังเพิ่นนั่นแจกฟรีนี่เด้อเดี๋ยวนี้พู้นไปยืนค้ำแอวลักจักเอ้อคักแน่เออ ขอให้เจ้าได้รางวัลที่หนึ่งเด้อข้อยสิได้สบาย <laughs>